สวัสดีค่ะ ดิฉันบุรัศกรกันนรงค์ ผู้นำพชตำบลโพนทอง อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของตำบลเข้มแข็งในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ในครัวเรือน ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือคอกตั๊กแตนของเราค่ะ เราก็จะมีทั้งหมดหลายคอกเลยค่ะ วันนี้เราก็เริ่มต้นวันด้วยการเกี่ยวหญ้าไปให้น้องตั๊กแตนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำหญ้านะคะมาให้พวกน้องๆนะคะ โดยคอกแรกนะคะก็จะเป็นคอกของน้องๆอนุบาลค่ะ นี่นะคะ ตัวเขาก็จะเล็กกระจิ้วเดียวอย่างนี้เลยค่ะ อาหารที่ให้ก็จะมีหญ้าแล้วก็รำผสมฟักทองค่ะ คอกต่อมาก็คือคอกประถมค่ะ จะตัวใหญ่ขึ้นมากว่าคอกอนุบาลค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นคอกของน้องๆมัธยมค่ะ ซึ่งก็จะตัวใหญ่กว่าคอกประถมขึ้นมานิดนึงค่ะ และคอกสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือคอกที่โตเต็มวัยแล้วค่ะ พร้อมที่จะออกจำหน่ายแล้วค่ะ การให้หญ้าแล้วก็อาหารนะคะ เราก็จะให้เช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำทรายนะคะ เข้าไปวางในคอกที่โตเต็มวัยแล้วค่ะ เพื่อให้เขาได้วางไข่ลงไปในกระบะทราย แล้วเราก็จะนำไข่ไปเพาะพันธุ์ต่อค่ะ และนี่ก็คือไข่ที่เราเก็บมาจากในกระบะทรายนะคะ เราก็จะทำการเพาะพันธุ์เขาค่ะ ด้วยการนำไข่เนี่ยไปวางบนทรายที่มีความชื้นนะคะ แล้วก็นำขุยมะพร้าวมากบบนไข่ให้ทั่วค่ะ ซึ่งฟาร์มของเรานะคะก็จะมีจำหน่ายทั้งตัวสดนะคะ แล้วก็แบบน็อกฟรีซแล้วก็มีทั้งแบบแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอดน้ำพริก ผัดกะเพราหรือว่าลาบนั่นเองค่ะ พอถึงช่วงเย็นๆนะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลาที่สระหลังบ้านของเราค่ะ ก็จะมีทั้งปลาดุก ปลานิล ปลาช่อน แล้วก็ปลาอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาให้อาหารน้องไก่กันต่อค่ะ ก็มีทั้งไก่ตัวเล็กแล้วก็ไก่ตัวใหญ่เลยนะคะ เดินมาก็เห็นมะละกอน่ากินมากก็เลยเด็ดไปหนึ่งลูกค่ะ และนี่ก็คือผักสวนครัวที่เราปลูกไว้กินเองที่บ้านนะคะ มีทั้งใบแมงลัก ผักชีใบเลื่อย ผักแพรวแล้วก็ผักอื่นๆที่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับชีวิตในหนึ่งวันของเกษตรกรค่ะ ขอบคุณนะคะ